กลับมาช่วงนี้ว่าด้วยเรื่องของบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของบรรดาอดีตรัฐมนตรีในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์กันหน่อยนะครับที่พ้นตำแหน่งกันไปเมื่อ 5 กันยายนที่ผ่านมา มีการเปิดมา 8 ท่าน แต่แน่นอนคุณจอท่านผู้ชม
ค่ะ
พี่น้องประชาชนอยากทราบเหลือเกินนะครับว่าบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของ2ท่าน
อืม
2พี่น้องลุงตู่ลุงป้อมเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหมคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยต่อไปปปช.เปิดแล้วมาดูข้อมูลกันเลยท่านผู้ชมครับเริ่มจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับปปช.มีการเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์แจ้งนะครับว่าในรอบ
ค่ะ
9 ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรีตนเองมีบัญชีทรัพย์สินร่วมกับภรรยาคืออาจารย์น้องนราพรจันทร์โอชา 130,191,162 บาทไม่มีหนี้สิน นี่เบื้องต้นเป็นแบบนี้คุณจอยท่านผู้ชม
โอ้ ไม่มีหนี้สินนะคะซึ่งในทรัพย์สินของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเห็นบอกว่ามีที่ดิน5แปลงนะทั้งที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่มีที่ปากช่องโคราชด้วยส่วนรถของท่านมีหลายคันเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะเห็นท่านก็ใช้รถเบนซ์นะประจำตำแหน่งนายกนะคะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเห็นบอกว่ามี
ใช่ ครับ ใช่ใช่
Ford Ranger มีเบนซ์มี Porsche รุ่น Panamera แล้วก็มี Toyota Alphard อีก2คันรวมไปถึงเครื่องประดับค่ะแหวนกำไลข้อมือ10วงนาฬิกา9เรือนสร้อยคอทองคำพร้อมพระ6เส้นปืน9กระบอกชุดเครื่องประดับแหวนต่างหูและสร้อย25ชุดตรงนี้มูลค่าประมาณ10ล้านบาทนี่คือรายละเอียดที่แจกแจงของท่านนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีและถ้าเราย้อนกลับไปดูนะคะช่วงปี57ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะมารับตำแหน่งนายกตอนนั้นมีการแจ้งค่ะว่ามีทรัพย์สินร่วมกับภรรยา 128,664,535 บาทนี่เท่ากับว่า9ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น 1,526,627 บาทค่ะ
ครับนั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกนะครับคราวนี้มาที่พี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมบ้างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยมีการแจ้งเรื่องของทรัพย์สินกับทางปปช.นะครับว่าพลเอกประวิตรมีทรัพย์สินทั้งสิ้น 89,214,637 บาทโดยมีหนี้สินเป็นเงินเบิกเกินบัญชี757 บาทนี่มีหนี้สินด้วยนะครับคราวนี้พอเราไปดูในรายละเอียดของทรัพย์สินจะเห็นว่าพลเอกประวิตรแจ้งนะครับว่ามีเงินฝาก9บัญชี 43 ล้าน5แสนกว่าบาทนะครับมีเงินลงทุน4ล้าน8แสนกว่าบาทที่ดิน3แปลงในพื้นที่ทั้งกทมและปทุมธานีมูลค่า17ล้านบาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างอีก10ล้านบาทรถยนต์4คันมูลค่า13ล้าน6แสนบาททรัพย์สินอื่นๆอีก13รายการรวมมูลค่า 29,500 บาทนะครับในส่วนนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอยากรู้ว่า
ค่ะ
แหวนนาฬิกาเครื่องประดับท่านมีไหมนะครับมีการแจ้งว่าท่านมีแหวน9วง
โอ้ ค่ะ อา
นาฬิกา1เรือนมูลค่า 15,000 บาท
1เรือนเหรอคะ
ครับนาฬิกา1 เรือน
อ๋อ
15,000 บาทและปืนอีก3กระบอกนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าหลังจากมีการเปิดบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของพลเอกประวิตรแล้วเนี่ยจะมีใครที่อาจจะต้องไปร้องขอให้มีการเปิดข้อมูลนาฬิกาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าใช่ไหมครับโดยพลเอกประวิตรเนี่ยท่านแจ้งว่ามีรายได้ต่อปีทั้งสิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
2,348,316 บาทแบ่งเป็นค่าเบี้ยบำเหน็จบำนาญ 760,000 กว่าบาทเงินช่วยค่าครองชีพ 140,000 กว่าบาทเงินเดือนรองนายก 890,000 กว่าบาทและมีเงินประจำตำแหน่งอีก 546,000 บาทนี่คือรายละเอียดของบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรที่เปิดมาโดยปปช.นะครับ
ค่ะ อะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย